สวัสดีครับ วันนี้ร้าน มีดหมอตะขอช้างนะครับได้มาอัปเดต ตะขอช้างกับมีดหมอนะครับ ที่ผ่านการปลุกเสกแล้วก็ผ่านพิธีกรรม เซ่นไหว้ ศาลประกรรมมาแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาให้เห็นนะครับ ว่าเราได้ไปทำให้เป็น สิ่ง ที่มีบารมีนะครับนี่นะครับท่านดูได้นะครับ อันนี้เป็นด้าม พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็มาก็ ปอกมีดก็เป็นพระพิฆเนศนะครับชมดูลายได้นะครับ ลายไทยแล้วก็เป็นช้างแล้วก็ลายไทยแล้วก็ เป็นยันนะครับ นี่นะครับให้ดูชัดๆนะฮะ นี่นะ เราทำมา เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ก็ จะเป็น ครับ ครับครับเป็น รอยช้างเหมือนกันนะครับเป็นแกะช้างนะครับ ครับ มีดหมอเล่มนี้นะครับที่ก็แกะเป็นยันเก้าแถวนะครับสามแถวแต่มองไม่เห็นนะครับเพิ่งทำการ เราเป็น ของที่ทำมาแล้วก็ปลุกเสกนะครับ ตาม บรรพบุรุษนะครับของหมอช้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเขาควายนะครับลายไทยแล้วก็ลงยันนะครับ นี่ก็เป็น รูปช้างนะครับ นี่ได้ปลุกเสกมาแล้วนะครับ ก็จะ ถอดให้ดูนะครับ ถอดให้ดูนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ ถ้าดูน้ำเต็มก็ จะเป็นยันนะครับ มีดตัด ลูกนิมิต ที่ ตำบล ตำบลอะไรครับเนี่ย ตำบลบ้านนาเดือนะครับ ตำบลนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนครนะครับ นี่นะครับ มีที่ ไปกับช้างนะครับแล้วก็ได้ ทำบุญแล้วก็ได้อันนี้มานะครับ นี่นะครับ ไปกันเลยนะครับ ผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะครับก็ คือ ผ่าน พิธีมีดหมอตะขอช้างมานะครับ แล้วก็ วันพระผมก็จะท่อง คาถานะ เมตตาครับ เบิก ทาง เจ้าที่เจ้าทางนะครับแล้วก็ เจ้าป่าเจ้าเขานะครับผมก็ต้องมีบทท่องให้ประจำนะครับนี่ก็ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตอนนี้เพิ่งเสร็จสามด้ามนะครับเหลืออีกสามด้ามนะครับที่เราไปเซ็นประคำมา สวัสดีครั